วันนี้ผมก็มีเทคนิคมาฝากท่านผู้ชม เป็นเทคนิคสำหรับคนทุนน้อย จะเป็นเทคนิคอะไรมาดูกันเลยครับ โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องทุนน้อยสร้างรายได้ วันนี้ผมก็มีเทคนิคมาฝากท่านผู้ชมนะครับผม จะเป็นเทคนิคสำหรับคนทุนน้อยนะผมที่ใช้ทุนอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ หรือจะใช้ทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้นะผม แต่ของผมนะครับมันบังคับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ทุนที่ สามร้อย นะผม เพื่อที่จะให้มันได้กำไรที่เพิ่มขึ้นอีกนะผม แล้วก็ให้มันลงในส่วนของฝั่งต่ำคู่คี่สีแดงแล้วก็สีดำได้นะครับผม โอเคผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ระหว่างที่เรารอลงในรอบถัดไป ผมก็อยากจะบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะผมว่าผมนั้นนะครับไม่มีเจตนาที่จะชักชวนหรือว่าแนะนำให้ท่านผู้ชมนั้นเข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะอบรมหรือว่าสั่งสอนท่านผู้ชมเลย ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูคลิปของผมเพื่อเป็นความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการที่ท่านผู้ชมนั้นจะตัดสินใจเลือกเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งไปทำกำไรในแต่ละวันเท่านั้นนะครับ โอเคผมเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมผมอยากให้ท่านผู้ชมนั้นมาดูในส่วนของสีนะครับ สีตอนนี้นะผมมันมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สีดำนะผมที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะผมซึ่งมันมากกว่าสีแดงนะครับผมผมก็จะไปที่สีดำเลยนะผมก็คือคุมสีดำมาไว้นะผมที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จากนั้นก็จะวางสีแดงนะผมแบบนี้เลยนะครับ โอเคผมวางไม่ทันนะผม ผมพยายามที่จะวางให้ทันนะผมแต่วางไม่ทันนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะผมเราก็รอวางในรอบถัดไปเลยนะผม เหตุผลนะผมที่ผมกระจายความเสี่ยงนะผม ไปวางที่เลขเดี่ยวนะผมในส่วนของโหลที่สามนะครับ ก็เพราะว่าผมได้ดูสถิติมาแล้วนะผม ก็คือตรงนี้ผมมันมีโหลที่สามนะครับ ที่มีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะผมผมก็เลย ลงไปที่โหลที่สามนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะผมว่าสถิติแบบนี้นะผมดูสถิติแบบนี้นะผมมันคุ้มค่ามากกว่าเราไปดูสถิติย้อนหลังมันเสียอีกนะครับผม โอเคครับ ในรอบนี้ก็เริ่มลงเลยนะครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็ ลง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ใช้ทุนอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ ลงตรง คุมสีดำนะผมหรือว่าคุมสีแดงก็ได้นะผมแล้วแต่ เปอร์เซ็นต์มันบอกนะผมเปอร์เซ็นต์ไหนมากก็คุมสีนั้นนะครับผมก็คุมไปที่เก้าสิบบาทนะครับจากนั้นก็กระจายความเสี่ยงด้วย สีแดงนะผมก็คือ คุมสองตัวเลขด้วยจำนวนเงินสิบบาทนะครับก็แค่ ลงครึ่งหนึ่งนะผมของผมลงแค่นั้นเองนะผม ลงเหมือนเดิมนะผมแต่ว่าลงครึ่งครึ่งหนึ่งนะผมของผมลงนะครับสำหรับคนที่มีทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ของผมมันบังคับนะผมก็คือมันลงเก้าสิบบาทไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดู อ่ะเห็นไหมท่านผู้ชมมันเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เลย ต้องลงแบบนี้นะผมก็คือ คูณสองเข้าไปนะผม ให้มันได้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เทคนิคนี้นะผมผมใช้ ตอนที่ผมมีทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมก็ได้กำไรมาที่ห้าร้อยบาทนะผมผมก็เลยคิดว่าเทคนิคนี้นะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่มีทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมก็ เล่นให้มันได้ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมก็คือให้ได้กำไรอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมก็สามารถถอนได้แล้วนะครับผม ก็เป็นเทคนิคที่ สามารถทำให้ท่านผู้ชมนั้น ได้ถอนในหนึ่งวันแน่นอนนะครับผมผมรับประกันเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะผมว่าการเล่นอย่างมีวินัยแล้วก็การเอาชนะใจตัวเองนะผมมันสำคัญมากนะครับ ต้องทำให้ได้นะครับผมแล้วก็ เวลาเล่นนะผมก็คือเล่นแค่ หนึ่งถึงสอง รอบให้ออกนะผม จากนั้นก็ค่อยเข้ามาเล่นใหม่นะครับแล้วก็ในหนึ่งวันเอากำไรนะผมที่เราเล่นได้มารวมกันนะครับผม นั่นแหละนะครับคือกำไรที่แท้จริงที่ท่านผู้ชมได้ในแต่ละวันนะครับ บอกเลยว่าได้ถอนแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรูเล็ต อ่าบาคาร่าบอล ไฮโลทุกอย่างนะผมถ้าทำแบบนี้ มีเงินใช้ มีรายได้เสริม ทุกวันแน่นอนนะครับผมได้ถอนทุกวันแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็ รอต่อไปนะครับผม ผมก็จะเล่นให้ท่านผู้ชมดูห้ารอบนะครับ รอบนี้นะผมผมมั่นใจอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเหตุผลที่ผมมั่นใจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ผมจะบอกนะผมว่าทำไมนะครับ ท่านผู้ชม มองดูตรง คำว่าประวัตินะผม ตรงนี้นะผม ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ ตอนนี้นะผม สีดำออกมาแล้วนะผม สองรอบนะครับ โอกาสที่มันจะออกสีแดงมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอกาสนะผมที่จะออกสีแดงมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบนี้ถือว่าเสี่ยงมาก ถ้าท่านผู้ชมเจอแบบนี้ไม่ต้องเล่นนะครับผม เหตุผลที่ผมเล่นก็เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับ แล้วก็เวลาที่ท่านผู้ชมดูก็ดูอย่างมีสตินะผม ดูแล้วก็คิดตามนะครับผม ถ้าดูแล้ว ไม่นำเอาไปใช้นะผม หรือว่าไม่นำเอาไปฝึกฝนนะครับ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ครับผม เพราะฉะนั้นเวลาดูนะผมก็ นำไปฝึกฝนด้วยนะผม ไม่จำเป็นต้องเอาเงินจริงไปเล่นก็ได้ผม แค่เราลองคำนวณดูนะผม คำนวณดูว่าถ้าใช้เงินจริง แล้วสถิติมันเป็นแบบนี้ เราจะได้กำไรไหม อะไรประมาณนั้นนะผม รอบนี้ผมได้กำไรมานะผม ก็ไปที่เดิมนะครับ รอบนี้เปอร์เซ็นต์นะผม ผมให้อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ออกที่สีแดงนะผม แต่สีแดงที่จะออกผมคิดว่าน่าจะออกในส่วนของ สีแดงที่ผมคุมเอาไว้นะครับ ก็มาดูกันนะผมว่าผมจะได้กำไรหรือไม่นะครับ โอเคครับผมก็ ออกเลขสามสิบสี่นะผมก็เป็นสีแดงที่ผม อ่าลงเต็งเอาไว้นะผม ก็ได้กำไรมานะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้วสี่รอบนะครับผม ก็รอบสุดท้ายนะผมรอบสุดท้ายผม ค่อนข้าง มั่นใจนิดนึงนะผมคิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมออกสีแดงนะผมอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกสีดำนะครับ แล้วก็ ตอนนี้สถิติเหมือนจะเป็น โหลที่สามทั้งหมดเลยนะครับผม โหลที่สามคือโหลนี้นะผม อ่าเปอร์เซ็นต์เยอะด้วยนะผมเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็มาดูกันนะผมว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ โอเคผมออกเลขสิบนะผมสีดำนะผมผมก็ได้กำไรมานะครับ คือผมยังไม่ได้บอกว่ามันได้กำไรแล้วก็ขาดทุนยังไงนะผมก็คือ ถ้ามันออกสีดำนะผมเลขใดก็ได้นะผมเราก็จะได้กำไรที่รอบละหกสิบบาทนะครับเราก็ออกสีแดงนะผมเลขที่เราคุมมาไว้นะผมก็ยกตัวอย่างเช่นเลขเก้าเลขสิบสองแล้วก็เลขที่เราเต็งเอาไว้นะผมก็คือเลขสามสิบสี่เลขยี่สิบห้าเลขสามสิบสองนะผมที่เราคุมเอาไว้นะผมเราก็จะได้กำไรที่รอบละหกสิบบาทเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าออกสีแดงนะผมที่เป็นเลขที่เราไม่ได้ลงเอาไว้นะครับเราก็จะขาดทุนที่สามร้อยบาทนะผมออกเลขศูนย์นะผมเราก็จะขาดทุนที่สามร้อยบาทด้วยเช่นกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็มาทำกำไรให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะผมในวันนี้ก็ ผลปรากฏว่า อ่าได้กำไรมาที่ สามร้อยบาทนะผมก็เป็น กำไรหนึ่งเท่าของทุนที่ผมมีนะครับผมก็สามารถถอนได้แล้วนะผมก็เป็นกำไรที่น่าพอใจสำหรับผมนะครับท่านผู้ชมก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปทำกำไรได้ ถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ มีประสบการณ์เยอะผมคิดว่านำไปปรับปรุงหรือว่านำไปปรับใช้งานนิดหน่อยนะผมผมว่าได้กำไรถึง หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะผมก็อย่างไรก็ตามนะผมเวลาเล่นก็เล่นอย่างมีสติด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดผมต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบใจในคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ถ้าเราไม่เจอกันมันคงดีกว่านี้ พูดว่ารักตั้งมากมาย แต่ก็กลายเป็นแบบนี้ เรื่องที่เคยทำฝันที่เคยมี เราไม่ควรจะต้องเป็นแบบนี้
ควรกลับไปจุดที่เคยยืน yeah จากที่ที่เรานั้นเคยมา yeah จะได้ไม่ต้องมีน้ำตา yeah ไม่ต้องมาทนจะ